ใช่ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการของวิทยาศาสตร์ทำไมประทัดมันถึงดังครับยังยิง เอาละครับคุณอะไร เอา กูพ่อมึงเลยนะกูพ่อมึง คลิปวิดีโออาจมีภาพและการใช้ภาษากวนบาทาอย่างรุนแรง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 50 ปี ควรได้รับคำแนะนำหรือเรียกบิดามารดามาเฮฮาอยู่ข้างกันด้วยความหวังดีควรนอนจะได้ไม่หลอนปีนเสาไฟเข้าใจนะจิ๊กโก๋ถ้าพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับอยู่กับผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หม่อมหลวง ร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอก นายแพทย์ มีอะไรอีกวะ วันนี้นะครับแปลกใจใช่ไหมทำไมผมถึงแต่งตัวเรียบร้อยใช่ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการของวิทยาศาสตร์ทำไมประทัดมันถึงดังครับแน่นอนครับใครที่ดูช่องอยู่ฮาร้าน Channel อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจและกดแจ้งเตือนด้วยนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักครับ
ขอแนะนำ SBB 347 เว็บเดิมพันครบวงจร พบกับกีฬาชั้นนำกว่า 50 รายการ คาสิโน บาคาร่า ป๊อกเด้ง หวยไทย หวยลาว หวยฮานอย หวยหุ้น หวยยี่กี่ เกมสล็อต ตู้ม้า ยิงปลา และอื่นๆอีกมากกว่า 1,000 รายการ add ไลน์มาได้ที่ @sbb347 ตลอด 24 ชั่วโมง
จ้างบ่อยๆครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะมาสาธิตวิธีการของเล่นยุค 90 กันเลยครับนั่นก็คือนี่เลยครับอย่างแรกครับกระเทียมครับ ใช่ครับ อ๋อ มันแตกในปากครับผมแต่ไม่แตกในมืออย่างที่สองครับ ระเบิดบอลครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดครับผมไม่ได้เอาระเบิดบอลมาเฟี้ยงใครครับเอาอย่างนี้ครับอย่างที่สามครับ เช็ดชู่ครับ เช็ดชู่มาทำอะไรเช็ดลูกบอลครับ ลูกบอลนี้เหรอไม่ใช่ครับลูกบอลนี้ครับ อย่างที่สี่ครับ หนังยางครับ แดกทำไมวะเนี่ย ใช่ครับหนังยางครับเราจะมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมจะทำนั้นมันคืออะไรก่อนอื่นต้องขอเรียนเชิญผู้ทดลองในการทำวิทยาศาสตร์อะไรวิทยาศาสตร์ในครั้ง ผู้ทดลองทำ วิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ขอเรียนเชิญคุณ เอ๋อเหลอครับ แน่นอนครับลูกผมเองเป็นไงล่ะครับน่ารักละสินี่ครับสวัสดีครับคุณเอเลอครับ ครับผมวันนี้คุณเอเลอจะมาสาธิตวิธีการเขาเรียกว่าเอากระเทียมครับเอากระเทียมใส่ไว้ในเช็ดชู่ครับปกติครับคุณเอเลอครับกระเทียมเม็ดเดียวเนี่ยครับนี่ครับกระเทียมเม็ดเดียวเนี่ยมันก็สามารถดังได้แล้ว เดี๋ยวครับคุณเอเลอครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณเอเลอ กระเทียมเม็ดอุ้ยอุ้ยคุณเอเลอครับ ลูกผมเองนี่เห็นไหมครับกระเทียมเม็ดเดียวก็สามารถดังได้แล้วแต่ถ้ารวมกัน กี่เม็ดดีครับ
5 เม็ดเลยครับ
ได้เลยครับใส่ในเช็ดชู่ครับผมเอาไป5 เม็ดนะครับผมอย่างนี้เลยคุณเอเหลอปลาที่ครับมันจะดังไหม ปลาเลยปลาเลยครับ อ้าวปลาที่อื่นดิครับใช่ครับมันไม่ดังเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ แรงกระแทกมันไม่มากพอเอาอย่างนี้ครับผมจะวันนี้ต้องบอกเลยว่าจะให้คุณเอเหลอเนี่ยครับถอดหมวกอย่างที่สองครับถอดวิกครับคุณเอเหลอ ถ้าไม่มีเช็ดชู่เราใช้กระเทียม5 เม็ดคุณเอเหลอว่ามันดังไหมครับ ดังแบบไหนครับ
หนังแปะ
เอาลองครับลองครับเดี๋ยวครับคุณเอเหลอครับ เร็วครับก้มลงมาครับ โอ้ยเป็นไงครับ เดี๋ยวครับคุณเอเหลอครับคุณเอเหลอจะปาอย่างเดียวไม่ได้เป่ายิงฉุบครับคุณเอเหลอ ใครแพ้โดนปาหัวนะครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้ลูกผมนะครับอย่าดราม่านะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ติดเหลืองมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนติดเหลืองมาเนี่ยฮะติดเหลืองมาเนี่ยอ่ะมาครับยังยิงยาวปากกระป๋ายิงจบอ้าวมาครับผมก็หัวมาครับคุณเหรอ มาครับมาครับยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงอ้าว เอ้ยเอ้ยอ่ะ โอ๊ย คุณอเหลอครับมาครับอีกสองที่ครับยังยิง เอาแล้วครับคุณอเหลอ โอ้ย คุณอเหลออีกทีครับมาครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวกูพ่อมึงนะ กูพ่อมึงเลยนะกูพ่อมึง โอ้ยเป็นยังไงล่ะครับผม กูพ่อมึงนะโอเคป่ะครับอ่ะวันนี้แหละครับไม่ใช่ครับอันนี้มันธรรมดาเกินไปวันนี้เราจะมาสาธิตครับ เราจะเอาดินปืนที่อยู่ในลูกบอลนี่ครับ เทลงบนพื้นครับ แล้วก็ค่อยจุดไฟครับ ให้มันพุ่งครับ ให้มันพุ่งแล้วให้มันแตกครับให้มันดังครับคุณผู้ชมโอ้โห คือว่าบอกตรงๆเลยว่าผมคิดคอนเทนต์ที่อะไรไม่ออกแล้วครับคุณผู้ชมเอาเล่นกับลูกนี่แหละครับง่ายๆครับคุณผู้ชมแล้วก็เวลาจำกัดด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณอเลิกครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินปืนเนี่ยครับแบบนี้ครับ นี่เลยครับดูนะครับอย่างนี้ไม่ติดแน่เลย คุณครับไปหยิบกระเบื้องหน่อยครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับเด็กๆเล่นได้ ใช่ครับผมมันเป็นแค่ก้อนหินใส่ดินปืนนิดเดียว บางคนก็เอามาดีดครับแบบนี้ครับ นี่ครับบางคนก็เอามากัดแบบนี้ครับ อ้าว
โดนหน้าคุณเอ๋อเลยครับ
โอ้จริงเหรอครับขอโทษครับคุณเอเหรอโอ้โหกระเบื้องอันใหญ่ๆสิครับโอ้ตายแล้ว คุณนายสุดยอดครับผม เยี่ยมครับ เป็นไงล่ะครับอยู่เฉยๆไม่ชอบ
ใครปิดไฟอะครับ
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
ใช่ครับ
อะไรนะ
ใครปิดไฟอะครับ
เฮ้ยโอ้โหปิดไฟครับคุณผู้ชมโอ้ยเราลูกใครเนี่ย ได้ข่าวมีปัญหาเหรอ
ใช่
พ่อกับแม่แยกทางกันเหรอ พ่อไปไหน
พ่อไปเล่นไพ่
แล้วแม่
แม่ไปดูกระชา
เอา เป็นไงครับฉีกโอ้โหฉีกฉีก นี่ครับคุณผู้ชมยุงมาครับ นี่ครับ เขาเรียกว่า ถ่ายรูปนะ เดี๋ยวดูกระแสไฟของมันครับ โหจะสวยงามขนาดไหน เราต้องมาดูกันนะครับโหว่าแต่เหนื่อยเลยครับเล่นกับลูกเนี่ยครับ อ่ะมาครับเทต่อครับลูกต่อไปเอาออกอ่ะ ไม่เป็นแล้วด็อกเตอร์ ดูกันนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณแม่รู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs> ถ้าคุณแม่รู้แล้วครับ
ผมวิ่งก่อนครับ
วิ่งก่อนนะครับเอาละครับมาครับเราก็มาเรียงกันแบบนี้นะครับ นี่ดูเลยเอาแกะครับลูกๆแกะหน่อยแล้ว
เหนียวครับ
แกะหน่อยแกะหน่อย แกะหน่อยเรียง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  เหลือไว้หนึ่งลูกนะครับ หมดยังครับ
แล้วครับผมอยากรู้จริงๆครับหัวคุณกับประทัดมันจะใครจะดังกว่ากันครับ
อยากรู้ว่า เอา จริงเหรอครับโอ้ไหนลองปลาประทัดครับ
ใช่ครับ
โอ้ยเป็นไงฮะลูกผมมีชงมุกด้วยอะลองครับปลาครับลองปลา โอ้ไหนลองปลาลองหัวครับ ลองหัว เป็นไงครับเนี่ยแหละครับลูกผม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสมัยเด็กๆนะต้องบอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่มีอะไรเล่นนะ พ่อกับแม่ไม่ซื้อของเล่นให้เล่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เล่นไข่ตัวเอง มาเดี๋ยวเราวางด้วยนี้ นี่ครับ เพื่อที่จะไปดอกใหญ่ที่สุดครับ นั่นก็คือ ลูกบอลครับเอาละ วางไว้ครับ พร้อมยังครับ
ผมเลยครับ
พร้อมยังครับ
เลยครับ
พร้อมแล้วมาจุดไฟครับ
ไฟแช็กครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ไปแช็กมาครับ
เอาครับ
มาครับ
เฮ้ยมา
เอาแล้วครับเตรียมตัวนะครับ ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากเอา
อุ้ย
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมเรามาจุดครับ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เอาอะไรครับเนี่ย เอา อะไรครับเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับ อะไรครับเนี่ย ตายแล้วครับ ไม้มันชื้นครับ ไปเอาไอ้นี่มากระดาษแข็งมาให้พ่อหน่อย เดี๋ยวเรามากองรวมกันนะครับ เพราะว่ามันชื้นครับเป็นไงล่ะครับวิทยาศาสตร์ของผมใช้ได้ไหมครับแน่นอนไม่ได้เฮียอะไรเลยครับ นี่ครับ ผิดแผนครับ คุณผู้ชมครับ
ทำไปเลยครับ
และนี่ก็คือ
ปักอยู่
เต็มตัวครับเต็มตัวครับ โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมสวยงามครับโอ้โหจุดธรรมดาก็ได้ความจริงแล้วไม่มีเหี้ยอะไรมากมายเลยครับผมนะแต่มันไม่ธรรมดาครับผมเป็นไงครับคุณผู้ชมครับในการจุดประทัดของผมกับลูกนะครับต้องบอกเลยว่าวิทยาศาสตร์ช่วยคุณได้หลายอย่างแน่นอน
เล่นอะไรเนี่ย
เล่นอะไรกัน
ถ่ายคลิป
แทนที่มึงจะเอาเวลาไปสอนการบ้านลูกบ้าหรือเปล่าเนี่ยมาชวนลูกเล่นอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิป
คอนเทนต์อื่นไม่มีแล้วเหรอแล้วถ้าลูกเป็นไรมึงบ้าหรือเปล่ามาจุดประทัดเสียงป้องป้างคนอื่นเขาไม่ด่าเหรอ
ถ่ายคลิปเป็นอะไรเนี่ย
ใครนำเนี่ยใครนำเนี่ย
โอ้ย
แทนที่จะทำอย่างอื่นบ้าหรือเปล่า
ตกมันเหรอ ตกมันเหรอ
มึงอะดิ
น่า ทำเป็นเข้มเหรอทำเป็นเข้มถ่ายคลิปมึงอย่ามาซีเรียสนะไปเข้าบ้านไปเข้าไม่เข้า
ยิ้ม ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า เป็นไงล่ะครับเข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลย อ่ะนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะพาลูกเล่นของจริงว่า ไม่มีอะไรทำครับมีประทัดเหลืออยู่ก็เอามาเล่นกันนะครับขอบคุณสปอนเซอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัต ครับผม
ขอแนะนำสปอร์เบท347 เว็บเดิมพันครบวงจร พบกับกีฬาชั้นนำกว่า 50 รายการ คาสิโน บาคาร่า ป๊อกเด้ง หวยไทย หวยลาว หวยฮานอย หวยหุ้น หวยยี่กี่ เกมสล็อต ตู้ม้า ยิงปลา และอื่นๆอีกมากกว่า 1,000 รายการ แอดไลน์มาได้ที่ @SBB347 ตลอด 24 ชั่วโมง